วิธีแก้ปัญหาพืชโทรมด้วยการเติมคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปให้กับพืช ขอแนะนำอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ คือน้ำอัดลม ในน้ำอัดลมจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแหล่งอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสง ช่วยให้พืชเจริญงอกงามวิธีทำค่ะ
วิ
น้ำสิบลิตร เติมน้ำอัดลมไปหนึ่งร้อยซีซี คนให้เข้ากัน และสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้เลย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเปลี่ยนเป็นรูปของสารอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส
โพแทสเซียม
ซึ่งทำให้พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยโดยไม่ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง การใช้น้ำอัดลมก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้พืชผักไม่ว่าจะเป็นต้นกล้า ไม้กระถาง ไม้ประดับสามารถใช้ได้หมดนะคะ แต่ควรใช้ปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าในน้ำอัดลมมีน้ำตาลค่ะ ทำให้เกิดมดมาก่อกวนต่อพืชผักของเราได้ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับการแก้ปัญหาต้นไม้โทรม ไม้ไม่ค่อยได้รับแสงแดด หนึ่งอาทิตย์สามารถราดรดได้สองครั้งค่ะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ
ก็
ที่ใช้น้ำอัดลมมาดูแลพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับของเรา หากใครชอบคลิปนี้ลองทำดูค่ะ รับรองได้ผลแน่นอน